สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็ได้เดินทางมาที่ วัดบ่อเงินนะคะตำบลบ่อเงินอำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานีนะคะ มาขอโชคขอลาภกับเจ้าแม่ตะเคียนทองนะคะงวดประจำวันที่ 1 กันยายน 2563 ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับวันนี้นะคะคุณผู้ชมก็มีฝนตกปล่อยๆนะคะ เดี๋ยวเรามาส่องตัวเลขจากเจ้าแม่ตะเคียนไปพร้อมๆกันเลยนะคะคุณผู้ชม ถ้าคุณผู้ชมทางบ้านมองเห็นเป็นเลขตัวไหนก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ เพื่อจะได้เป็นแนวทางซึ่งกันและกันค่ะ ตรงจุดนี้นะคะคุณผู้ชมแอดเหมือนจะมองเห็นตัวเลขแล้วนะคะตัวใหญ่มากเลยนะคะ คุณผู้ชมทางบ้านเห็นเหมือนแอดไหมคะตรงจุดนี้นะคะ ตัวเลขตัวดำๆขึ้นชัดมากเลยนะคะลองส่องดูนะคะ ค่อยๆดูค่อยๆส่องค่ะ ตรงจุดนี้นะคะคุณผู้ชมแอดมองเห็นเป็นเลข53นะคะ
สี่เหรอ
เดี๋ยวแอดจะวาดให้ดูอีกครั้งนะคะว่าแอดมองเห็นเลขตรงนี้นะคะคุณผู้ชม
ทำไมมันตัวใหญ่จัง
สามตัวใหญ่มากเลย
ตอนนี้ฝนตกแรงมากเลยนะคะถ้าเสียงเบาไปหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ
เออ 53นะพี่ว่า เมื่อกี้เป็นอะไร
กูล้ม
เหมือนจะมองเห็นตัวเลขเพิ่มเติมมาอีกตัวหนึ่งนะคะมองเป็น 3ตัวนะคะคุณผู้ชม
ล้มของเลือดกำลัง ตาย ที่ช่วงลมแรงไอ้เหี้ย
เดี๋ยวแอดจะชี้ให้ดูนะคะ
เออก็ตายเลย เห็นปะ
ว่าตัวเลขอีกตัวหนึ่งอยู่ตรงจุดไหนนะคะ ตรงนี้มีเลข5แล้วก็เลข2
สอง
แล้วก็เลข3นะคะเดี๋ยวแอดจะทำเป็นภาพนี้ให้คุณผู้ชมได้ส่องนะคะจะได้สะดวกในการส่องนะคะ ตรงจุดนี้ที่แอดมองเห็นเป็นเลข253นะคะ คุณผู้ชมทางบ้านมองเห็นแตกต่างกันอย่างไรก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ
ตัวบักง่ายนะ
ตัวแอดเองก็เป็นแค่สื่อกลางนำเสนอเรื่องตัวเลขเท่านั้นนะคะถ้าคุณผู้ชมชอบก็สามารถตามได้นะคะ
ห้า
ถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้เช่นกันนะคะ
ข้างล่างตัวที่ไหน ใหญ่ก็มันใหญ่ ล่างล่าง 5 3
แอดขออนุญาตย้ายไปจุดอื่นก่อนนะคะ เผื่อคุณผู้ชมบางท่านอาจจะยังมองไม่เห็นตัวเลขตรงจุดนี้นะคะ เดี๋ยวเราย้ายไปจุดอื่นกันค่ะ ช่วยกันดูช่วยกันส่องนะคะ คนเราอาจจะดวงไม่เหมือนกันนะคะ บางคนถ้าดวงดีก็อาจจะมองเห็นตัวเลขที่ถูกนะคะ ตรงจุดนี้นะคะ คุณผู้ชมแอดเหมือนจะมองเห็นตัวเลขแล้วนะคะ เดี๋ยวแอดจะทำเป็นภาพนี้ให้คุณผู้ชมได้ส่องนะคะ จะได้สะดวกในการส่องนะคะ ตัวเลขที่แอดมองเห็นก็มีตามนี้นะคะ ผู้ชมเห็นแตกต่างกันอย่างไรก็คอมเมนต์ ไว้ได้นะคะ ใต้คลิป สำหรับเจ้าแม่ตะเคียนวัดบ่อเงินนะคะ ก็มีทั้งหมด 30 กว่าต้นนะคะ คุณผู้ชม แล้วก็ทางวัดก็ไม่ให้ ทาแป้งนะคะ เพราะว่าเจ้าแม่ตะเคียนชอบปิดทองนะคะ ที่นี่จะปิดทองอย่างเดียวนะคะ คุณผู้ชม ไม่อนุญาตให้นำแป้งมาทานะคะ ถ้าใครคุณผู้ชมท่านใดอยากมา กราบไหว้ขอโชคขอลาภก็สามารถเดินทางมาได้นะคะ ที่วัดบ่อเงิน ตำบลบ่อเงิน อำเภอลาดหลุมแก้ว จังหวัดปทุมธานีนะคะ เดี๋ยวแอดจะพาคุณผู้ชมย้ายไปจุดอื่นกันบ้างค่ะ เผื่อดูจุดนี้แล้วอาจจะเบื่อนะคะ เปลี่ยนจุดดูบ้างนะคะ ค่อยๆดูค่อยๆส่องนะคะ ช่วยกันดูช่วยกันส่องค่ะ มองเห็นเป็นเลขตัวไหนก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ ตรงจุดนี้แอดมองเห็นเป็นตัวเลขแล้วนะคะคุณผู้ชม แอดมองเห็นเป็นเลข61นะคะ คุณผู้ชมตรงจุดนี้ เดี๋ยวแอดจะทำเป็นภาพนี้ให้คุณผู้ชมได้ส่องนะคะ จะได้สะดวกในการส่องค่ะ ตรงจุดที่แอดวงไว้นี่นะคะ คุณผู้ชม แอดมองเห็นเป็นเลข61นะคะ คุณผู้ชมเห็นแตกต่างกันอย่างไรก็ คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ ต่อมานะคะแอดก็ขอสรุปตัวเลขที่ได้เจอมาในวันนี้นะคะสำหรับตัวเลขก็มีตามนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีตลอดปีและตลอดไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ